สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงไทม์ไลน์ของตัวละครที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับโดยคลิปที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ทำไปแล้วนะครับก็จะเป็นของซีซั่นที่3นะครับถึงซีซั่นที่5นะครับและตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เปิดมาประมาณราวๆ4เดือนนะครับก็ถือว่าเร่ง patch พอสมควรเลย ก็ถือได้ว่า patch ของเซิร์ฟ Garena เนี่ยก็เข้าใกล้ญี่ปุ่นเต็มทีแล้วนะครับโดยเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยก็เดินทางไปถึงซีซั่นที่ 11 แล้วนะครับแล้วก็มีตัว Limited มาใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็คาดเดาได้ไม่ยากนะครับว่าอีกไม่นานนะครับตัว Limited ตัวใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยอย่าง Yuno Spirit Dive เนี่ยอีกไม่นานก็น่าจะเข้าเซิร์ฟ Garena แน่นอนนะครับโดยทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดกันถึงไทม์ไลน์นะครับจะได้เป็นแนวทาง guideline นะครับในการดองเพชรหรือว่าการเตรียมทีมของเราในอนาคตนะครับว่าควรจะสุ่มตัวไหน หรือว่าเลือกตัวไหนเข้ามาอยู่ใน ID ของเรานะครับโดยเฉพาะใครที่มีทรัพยากรที่จำกัดนะครับก็จะได้บริหารได้นะครับรวมไปถึงสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบวกกับความเป็นไปได้นะครับของการปล่อยตัวละครที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือว่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับผมขอแนะนำพ่อมดเคเวอร์เปย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย โดยการันตีผู้ใช้บริการนะครับที่มีมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID เท่านั้นนะครับแล้วยังคุ้มถึง 3 ต่อด้วยกัน อย่างแรกนะครับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ อย่างที่2นะครับกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท อย่างที่3เนี่ยหากคุณนำโค้ดของผมนะครับไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay โดยปัจจุบันนะครับณตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยก็มาถึงซีซั่นที่ 6 อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับนั่นก็คือตู้ยามิแล้วก็ลักนะครับซึ่งหากเราเทียบความนิยมนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นกันไม่ยากนะครับสำหรับตัวละครยามิเนี่ยที่จะมีการสุ่มหรือว่าเลือกที่จะปั้นมากกว่าลักนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็น่าจะชอบยามิกันอยู่แล้วนะครับหนึ่งเลยนะครับก็น่าจะเป็นความเท่นะครับพร้อมทั้งตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็นสาย attacker นะครับที่ทำ damage ทางกายภาพได้ดีนะครับแต่ถ้าเรามองอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือลักนั่นเองนะครับโดยเฉพาะลักเนี่ยก็จะเป็นสาย attacker สีฟ้านะครับโดยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่น่าจะมีบทบาทในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปทางเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถทำความเสียหายต่อเนื่องได้อีกนะครับเป็นรูปแบบไฟฟ้าช็อตนะครับซึ่งการทำ damage ของไฟฟ้าช็อตนี้นะครับก็จะเป็นแบบเดียวกับไฟเผาเลยนะครับโดยจะทำ damage อยู่ที่ 20% นะครับคิดจาก MATK หรือว่า ATK นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นการทำ damage แบบเฉพาะตัวอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยก็น่าจะมีแค่ลักตัวเดียวนะครับทำ damage แบบไฟฟ้าช็อตได้นะครับซึ่งหากใครเนี่ยจะเอามาจัดทีมแบบไฟฟ้าช็อตนะครับก็น่าจะต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับลักตัวนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าใครที่กำลังอยากจะลองปั้นทีมนี้นะครับหรือว่าทีมฟ้าล้วนนะครับลักเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่จะเป็นตัว main หลักในทีมนี้นะครับโดยถ้าหากเราเปรียบเทียบระหว่าง2ตัวนี้นะครับที่เป็นสาย Attacker ทั้งคู่นะครับในส่วนของยามิสีเขียวเนี่ยก็น่าจะมีตัวที่มาแทนได้เยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับอย่างฟาน่าสีเขียวหรือว่าจะเป็นตัวละคร limited อย่างยูโน่ร่างภูตที่จะเข้ามาในอนาคตอีกนะครับซึ่งก็จะเป็น Attacker สีเขียวเช่นกันนะครับก็อาจจะทำให้ตัวละครอย่างยามินะครับมีบทบาทในการใช้งานที่ลดลงนะครับรวมถึงความจำเป็นนะครับที่จะต้องปลดดาวให้ไปถึง5ดาวนะครับถึงจะพอสู้ได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการทำ damage ที่รุนแรงก็จริงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความบางนะครับของตัวละครที่สามารถทำให้ตัวนี้เนี่ยตายได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะใครที่มีแค่0ดาวนะครับค่อนข้างเล่นลำบากหรือว่าเล่นได้ยากเลยนะครับในโหมด PVP ส่วนตัวละครอย่างลักเนี่ยค่อนข้างมี skill ที่เฉพาะทางพอสมควรนะครับเลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยหาตัวมาแทนยังไม่ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ยังไม่มีความสามารถแบบนี้นะครับรวมไปถึงการปั้นทีมฟ้าในอนาคตนะครับที่อาจจะมีตัวละครที่เก่งกว่านี้ก็มาก็ได้นะครับแต่ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากกว่าที่จะเลือกยามีนะครับเพราะว่ายามีเนี่ยเขาจะมีตัวละครที่มาแทนได้เยอะพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับตัวละคร Attacker สีฟ้าแล้วเนี่ยนอกจากจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียนแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มีตัวไหนแล้วนะครับที่จะเอามาเล่นแทนได้นะครับณตอนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับตู้ซีซั่นที่6นี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เราสามารถเลือกที่จะข้ามได้นะครับแล้วก็เลือกใช้เฉพาะกุญแจเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเลือกในส่วนของลักแทนนะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกมาข้างต้นนะครับแล้วก็อีกทั้งลักนะครับยังมีตัวละครที่มาอยู่ในทีมเนี่ยยังไม่ครบนะครับสำหรับการจัดทีมของเขานะครับก็น่าจะยังไม่ได้ปั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นจะต้องรอตัวละครใหม่ๆเข้ามาก่อนนะครับที่สามารถจัดทีมคู่กับเขาได้ดีนะครับถึงจะเอามาปั้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการกลับมาของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะครับซึ่งก็จะมาเป็นรอบที่2แล้วนะครับโดยการมารอบนี้เนี่ยเขาจะแยกเป็นตู้การ์ดมาด้วยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับสำหรับใครที่สุ่มจูเลียสไปรอบที่แล้วนะครับแล้วยังไม่มีการ์ดนะครับซึ่งการ์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่ควรจะมีนะครับสำหรับจูเลียสที่จะเอามาใช้ใน PVP นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่ควรมีการ์ดอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการ์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดที่โกงอย่างหนึ่งเลยนะครับในเกมนี้นะครับก็ควรจะมีไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับโดยเฉพาะใครที่5ดาวแล้วเนี่ยทางตัวเกมก็มีตู้แยกมาแล้วนะครับก็ไปหากันได้นะครับตรงนี้ก็แนะนำให้ควรมีเก็บไว้นะครับอย่างน้อยก็0ดาวนะครับงั้นคราวนี้เรามาพูดกันถึงตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าปัจจุบันเนี่ยจูเลียสเนี่ยจะมีบทบาทยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าสามารถเอามาเล่นได้เหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าความเทพของจูเลียสเนี่ยหรือว่าความคุ้มค่าของตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง PVE หรือว่า PVP นะครับก็แทบจะใช้กันทุกคอนเทนต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้แต่เนื่องจากซีซั่นต่อไปนะครับหรือว่าตู้ต่อๆไปเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าจูเลียสเนี่ยจะมีบทบาทค่อนข้างน้อยลงนะครับในส่วนของ PVP นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการมาของเจ mereoleona นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละคร limited นะครับที่จะเป็นตัวที่3นะครับถัดจาก Black Asta นะครับโดยเฉพาะการมาของตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการพลิก meta ครั้งใหญ่เลยนะครับของทีมเขียวล้วนนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่ทำให้ทีมเขียวนะครับมีบทบาทสำคัญในเกมนี้มากขึ้นนะครับก็เป็นตัวแท้งนะครับที่ทำ damage ได้ทั้งเผาไหม้แล้วก็ damage หลักนะครับพร้อมกับตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นสาย defender สีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นตัวแท้งได้ด้วยแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าครบเครื่องเลยแต่ตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ skill passive ในส่วนของการปลดล็อก 5 ดาวนะครับหรือว่าเราจำเป็นจะต้องปั้นตัวละครตัวนี้ไปถึง 5 ดาวนะครับถึงจะเล่นได้นะครับพร้อมกับความสำคัญของการ์ดนะครับที่ยังไงก็จำเป็นจะต้องมีนะครับแล้วก็ควรที่จะทำไปถึง 5 ดาวด้วยซึ่งมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำ damage แล้วก็เก่งมากๆนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาสามารถมอบ buff mana skin ให้กับทีมได้ด้วยนะครับนอกจากจะทำให้ตัวเองถึกแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เพื่อนร่วมทีมถึกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถทำ damage ได้นะครับแบบหมู่แล้วก็แบบต่อเนื่องด้วยแล้วก็สามารถ buff เพิ่มความถึกแล้วก็กันสถานะผิดปกติให้กับทีมได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่บอกได้เลยถ้าพูดตามตรงก็คือว่ามาปราบจูเลียสเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละ skill ของเขาเนี่ยจูเลียสเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางเลยนะครับก็อาจจะทำให้จูเลียสเนี่ยมีบทบาทน้อยลงจากการมาของเจนะครับซึ่งการมาของตัวละครตัวนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีการดองเพชรเพื่อรอตัวละครตัวนี้นะครับก็น่าจะอีกไม่นานแล้วนะครับก็น่าจะได้สุ่มกันแล้วนะครับก็แนะนำเลยนะครับควรสุ่มให้ได้ครบ 5 ดาวนะครับแล้วก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถัดมานะครับจากตู้ของเจนะครับก็จะเป็นถึงคิวของซีซั่นที่ 7 แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็น mimosa นะครับแล้วก็วิลเลียมแวนแจนนะครับโดย mimosa เนี่ยก็จะเป็นสาย healer สีเขียวนะครับแล้วก็วิลเลียมแวนแจนเนี่ยจะเป็นสาย defender สีฟ้านะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงตู้นี้นะครับผมจะยกตัวอย่างไปถึงตู้ยามิแล้วก็ลักนั่นเองนะครับเพราะว่า 2 ตู้นี้เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันตรงที่การเลือกสุ่มทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบการจัดทีมแบบเฉพาะทางทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น mimosa นะครับที่จะเล่นได้ดีนะครับในทีมสีเขียวล้วนแล้วก็วิลเลียมแวนจันเนี่ยก็จะเล่นได้ดีนะครับในทีมสีฟ้าล้วนนะครับซึ่งมันก็จะไปคาบเกี่ยวนะครับในการเลือกตัวละครซีซั่นที่6นะครับว่าเราจะเลือกปั้นตัวไหนนะครับซึ่งถ้ามีคำถามนะครับสำหรับซีซั่นนี้เราควรจะเลือกตัวไหนดีระหว่าง mimosa หรือว่าวิลเลียมนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็อาจจะให้มองย้อนกลับไปนะครับถึงตัวละครที่เรามีหรือว่าตัวละครที่เราเลือกในซีซั่นที่6นะครับว่าเรากำลังปั้นตัวไหนอยู่หรือว่ามีตัวไหนอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแยกเฉพาะทางกันแล้วนะครับระหว่างทีมเขียวหรือว่าทีมฟ้านะครับซึ่งมันจะไม่สามารถเทียบกันได้นะครับในความเก่งของแต่ละตัวนะครับมันจะเป็นการเทียบระหว่างการใช้ทีมไหนหรือว่าอยากปั้นทีมอะไรมากกว่านะครับในการเลือกตัวละครตัวนั้นๆนะครับโดยอยากจะแนะนำนะครับถ้าใครต้องการที่จะปั้นสีเขียวเนี่ยก็อาจจะเลือก mimosa ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครกำลังอยากจะเล่นทีมฟ้าเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นวิลเลียมก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมีทีมเขียวที่โอเคแล้วแต่อยากไปเลือกวิลเลียมเนี่ยตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะปั้นได้หลายทีมนะครับก็อยู่ที่ต้องการนะครับแต่ถ้าถามว่ ตัวไหนเนี่ยคุ้มกว่ากันนะครับก็ตรงนี้เนี่ยตอบไม่ได้จริงๆนะก็อยู่ที่การจัดทีมของเราว่าตัวละครทีมเขียวเราพอหรือยังนะครับหรือว่าเราอยากจะลองไปทำทีมฟ้าบ้างนะครับก็อาจจะเลือกเป็นวิลเลียมก็ได้นะครับงั้นเราลองมาดูกันนะครับสำหรับตู้นี้นะครับเราควรที่จะสุ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใช้แค่กุญแจเลือกก็พอนะครับสำหรับตู้นี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอาจจะเป็นเกณฑ์เดียวกับตู้ยามีแล้วก็ลักนะครับเพราะว่าตู้ซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวเฉพาะทางเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะปั้นเนี่ยก็ควรทำ2ดาวขึ้นไปนะครับแล้วก็ควรมีการ์ดด้วยโดยตัวแรกนะครับก็จะเป็น mimosa ซึ่ง mimosa เนี่ยเป็นสาย healer นะครับแต่ความสามารถในการ heal ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะ heal ได้แบบเดี่ยวเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถ heal ได้แค่ skill 1ที่เป็นการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับที่เป็นการ heal แบบเดี่ยวนะครับแต่ก็ถ้าพูดถึงความแรงของการ heal เนี่ยค่อนข้าง heal แรงนะครับเพราะว่าเขาจะ heal ได้ตามเลือดนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเขาสามารถชุบชีวิตได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ buff SP ได้ดีนะครับหรือว่าเอาไว้เล่นคู่กับตัวละครสายโจมตีนะครับที่เป็นสีเขียวด้วยกันนะครับพร้อมทั้งกับ skill passive นะครับที่สามารถ buff คงกระพันให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวสาย attacker นะครับที่ค่อนข้างบางเนี่ยก็ถือว่าเอาตัวนี้เนี่ยไปใช้คู่กันได้เลยนะครับโดยเฉพาะทีมเขียวล้วนเนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าใครเน้นจะเอาไป heal นะครับตรงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่แนะนำนะครับส่วนตัวอาจจะมองว่าเป็นตัว buff SP แล้วก็ buff โจมตีแบบไม่สนเกราะมากกว่านะครับแล้วก็ชุบชีวิตได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเน้นจะเอาไป heal นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนต่อมาก็คือวิลเลียมนะครับสำหรับใครที่มีการเลือกตัวละครอย่างลักหรือว่าคิดที่จะปั้นทีมฟ้าในอนาคตอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่กำลังปั้นลักอยู่นะครับการเลือกวิลเลียมเข้าไปในทีมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ combo กันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill passive หรือว่า skill หลักของเขานะครับที่มันจะเป็นการ combo ของ skill counter นะครับแล้วก็ skill ไฟช็อตนั่นเองนะครับซึ่งลักเนี่ยก็มีทั้ง 2 อย่างเลยนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีการปั้นชาลอตร่างคุณครูเนี่ยในซีซั่นที่ 3 มาแล้วด้วยเนี่ย3ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น key หลักเลยนะครับในทีมสีฟ้าล้วนหรือว่าทีมเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับแนะนำก็เลือกเป็นวิลเลียมไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดหากใครคิดจะเอา mimosa นะครับไปเล่นกับยูโน่ร่างพูดในอนาคตนะครับซึ่งก็เป็นตัวละคร limited อีก1ตัวเช่นกันนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าใครคิดที่จะปั้นทีมฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้คิดที่จะเล่นทีมเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามาสก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้วิลเลียมก็ได้นะครับเพราะว่าวิลเลียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเฉพาะทางตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับการเล่นสายเคาน์เตอร์นะครับซึ่งทีมฟ้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นสายเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับก็ใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับก็เลยอาจจะทำให้เราไปเสริมในทีมสีเขียวแทนนะครับการเลือก mimosa ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับแล้วในส่วนของทีมฟ้าเนี่ยเราอาจจะใช้วิลเลียมร่างเก่าที่เป็นร่าง support ก็ได้นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง choice ละกันในการเลือกตัวละครซีซั่นที่ 7 นี้นะครับซึ่งระยะเวลาของตู้นี้นะครับก็น่าจะมา ราวๆ30 เมษาหรือว่าสิ้นเดือนนั่นเองนะครับก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับสำหรับระยะเวลาของตู้นะครับแต่โดยรวมๆคร่าวๆเนี่ยถ้าไม่มีตัวละครอื่นๆมาคั่นเนี่ยก็น่าจะเป็นสัก 2 อาทิตย์แล้วก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะเอาไว้เป็นเกณฑ์ในการคำนวณในการดองเพชรเพื่อที่จะสุ่มตัวละครตู้นั้นๆนะครับถัดจากตู้ซีซั่นที่7นะครับก็จะเป็นคิวของตู้ rate up นะครับที่จะเป็นตัวละครอย่างโซละแล้วก็วาเนซ่านะครับซึ่งก็เช่นเคยนะครับสำหรับตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเฉพาะทางเช่นกันนะครับสำหรับทีมสีเขียวแล้วก็ทีมสีฟ้านะครับโดยเฉพาะวาเนซ่านะครับ skill เนี่ยค่อนข้างเฉพาะทางอย่างมากเลยนะครับโดยที่จะเอียงเองไปทางเจเมโลนาซะส่วนใหญ่เลยนะครับเหมือนแบบว่าเขาสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ buff เจเมโลนาโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ skill อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้าง debuff ให้ทีมนะครับหรือว่า buff คงกระพันนะครับที่จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่ได้รับ damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับวาเนซ่าร่างนี้นะครับโดยเฉพาะตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เป็น rate up ธรรมดาด้วยนะครับก็อาจจะทำให้การปั้นตัวละครไปถึง 5 ดาวเนี่ยก็อาจจะทำได้ง่ายกว่าตัวละครซีซั่นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละคร debuffer สีฟ้านะครับอย่างโซละนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการสะท้อนการโจมตีกลับไปนั่นเองนะครับซึ่งก็จะต่างกับ skill ของการเคาน์เตอร์นะครับโดยอันนี้เนี่ยเขาจะสามารถสะท้อน damage จากฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับโดยคิดจาก damage ที่ฝั่งตรงข้ามทำใส่เรานั่นเองนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับหยิบยกไปแก้ทางกับตัวละครที่ทำ damage ได้แรงๆนะครับอย่างเจเมโลนานี่ก็โดนได้นะครับหรือว่าจะเป็นแอสตาในโหมด anti magic นะครับที่มีการ ulti ใส่ skill ของโซล่านะครับซึ่งอาจจะโดนสะท้อนกลับถึงตายได้เลยนะครับโดยที่ทางทีมเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนเลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทางพวกทำ damage แรงๆได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับ0ดาวเนี่ยผมมองว่าเล่นได้แล้วนะครับในโหมด PVP แต่ถ้าเราทำตัวละครตัวนี้ไปถึง 5 ดาวเนี่ยก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการลด damage ที่ได้รับนะครับแล้วก็เมื่อเราทีมฟ้าล้วนเนี่ยก็จะสามารถบล็อก buff ศัตรูฝั่งตรงข้ามที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวละครฝั่งตรงข้ามที่ไม่สามารถได้รับ buff ต่างๆ ได้นะครับก็ถือว่าปวดพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ซึ่งถ้าเรามาพูดถึงตู้นี้นะครับก็เป็นตัวละครทั้ง 2 ตัวเลยนะครับที่เราควรจะมีอยู่ใน ID ของเรานะครับซึ่งถ้ามาที่คำถามนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยควรที่จะสุ่มหรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูกันก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยข่าวการมาของยูโน่นะครับที่เป็นร่าง Spirit Drive ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราควรจะวางแผนแล้วก็ดองเพชรเพื่อที่จะรอสุ่มตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นสาย Attacker สีเขียวด้วยนะครับก็เป็นเหตุผลว่าในช่วงซีซั่นที่6เนี่ยทำไมเราถึงข้ามยามิหรือว่ายังไม่ควรสุ่มนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นทีมเขียวนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับยังไงเราควรจะมีเพชรเก็บไว้อย่างน้อยเนี่ย24,000นะครับในการการันตีในกรณีที่เป็นตั๋วธรรมดานะครับแต่ถ้าทางการีน่าเนี่ยเริ่มมีการเอาตั๋วสีม่วงเข้ามาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องส 30,000 เพชรนะครับในการสุ่มการันตี 1 ครั้งนะครับโดยเฉพาะตู้เวเนซ่าแล้วก็โซลานะครับเขาเป็นตัว rate up ธรรมดาอยู่แล้วนะครับในการสุ่มตู้พวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตัวละครที่เป็นตัว main อย่างทีมเขียวหรือว่าทีมฟ้าเนี่ยก็อาจจะมีตัวที่สามารถเอามาใช้แทนก่อนได้นะครับโดยที่ยังไม่จำเป็นจะต้องสุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครอีกตู้หนึ่งเลยนะครับที่ควรมีเก็บไว้ใน ID นะครับเพราะว่ามีประโยชน์ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับแล้วก็ควรที่จะปั้นเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับหรือว่าเอาไว้แก้ทางสำหรับบางทีมนะครับในโหมด PVP นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยยังไงเราก็ควรหาตัวละคร Limited มาเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถหาได้เฉพาะตอนที่ตู้เขามาเท่านั้นนะครับยังไงก็ควรเก็บตัวพวกนี้ไว้ก่อนนะครับต่อมาครับตัวละครตัวใหม่ตู้ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซีซั่นที่8นะครับซึ่งตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวละคร support สีแดงนะครับก็คือหัวหน้าหน่วยกวางริวนะครับซึ่งเป็นร่างอาจารย์เฉลิมชัยนะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสีแดงนะครับหลังจากที่ทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้ออกตัวละครสีแดงระดับ SSR มาอย่างนานนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นราชินีแม่มดนู่นเลยนะครับก็ถือว่าหายไปนานเลยนะครับสำหรับตัวละครสีแดงโดยจะพูดถึงความสามารถของริวนะครับโดยรวมๆเนี่ยเขาจะเน้นไปในส่วนเรื่องของการเพิ่มความคล่องตัวให้กับทีมนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม SP ให้กับตัวเองนะครับโดยเฉพาะการเพิ่ม SP ให้กับตัวเองเนี่ยถ้ามีการ์ดด้วยเนี่ยถ้าริวโจมตีศัตรูนะครับที่เป็นสาย Attacker เนี่ยเขาจะมีโอกาส 100% เลยนะครับถ้าการ์ดเป็น 5 ดาวนะครับที่จะเพิ่มค่า SP 2 แต้มให้กับตัวเองนะครับถ้ารวมกับ passive 5 ดาวด้วยนะครับเมื่อเขาถูกโจมตีเนี่ยโดยสาย Attacker เนี่ยก็จะเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองอีก 20% นะครับรวมกับ 2 ดาวด้วยที่เมื่อเริ่ม turn ตัวเองเนี่ยก็จะได้ค่า SP อีก 1 แต้มนะครับก็จะทำให้ทีมที่มีริวเนี่ยสามารถเพิ่มความคล่องตัวแล้วก็ค่า SP ได้รัวๆเลยนะครับค่า SP มันเด้งเต็มเรื่อยๆเนี่ยแล้วริวสามารถ ulti ได้เรื่อยๆนะครับความคล่องตัวของทีมเนี่ยก็จะเพิ่มรัวๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นทีมแดงล้วนเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับที่จะเป็น support ในทีมนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโนเอลร่างชุดนักเรียนนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย healer สีฟ้านะครับซึ่งบอกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่ธรรมดานะครับหลังจากที่ชามี่ชุดว่ายน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วตัวโนเอลเข้ามาเนี่ยชามี่ชุดว่ายน้ำอาจตกงานเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการ heal แบบต่อเนื่องได้แล้วนะครับยังสามารถเอามาล้าง debuff ออกจากทีมได้ด้วยนะครับแล้วก็พวกรักษาค่าสถานะไม่ว่าจะเป็นพวกความเสียหายต่อเนื่องต่างๆนะครับแล้วก็ยังสามารถบล็อกการ buff ฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่เอามารับมือกับพวกค่าสถานะหรือความเสียหายต่อเนื่องต่างๆได้ดีเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะมาเทียบกันระหว่างริวนะครับว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าโนเอลก่อนดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเอามาล้างความเสียหายต่อเนื่องของ buff เผาไหม้ได้นะครับโดยเฉพาะเจ mereoleona นะครับแถมยังสามารถ heal ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่น่าจะมีประโยชน์ในอนาคตนะครับแล้วก็เอามาแก้ทางตัวละครที่ทำ damage แบบความเสียหายต่อเนื่องอย่างเจ mereoleona ได้ดีนะครับและถ้าหากเรามีการ์ดนะครับเราสามารถล้างสถานะผิดปกติออกจากเพื่อนได้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวแรกที่สามารถทำได้นะครับซึ่งถ้าหากเรามองทั้ง 2 ตัวนี้นะครับความสามารถที่จำเป็นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในช่วง meta นี้เนี่ยเราจะเจอพวก buff เผาไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟโกเลียนร่างคุณครูนะครับแล้วก็เจ mereoleona นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าฝั่งเราเนี่ยมีการติดสถานะเผาไหม้อยู่นะครับเราจะโดน damage ที่รุนแรงมากๆนะครับซึ่งถ้าหากเราเลือกโนเอลนะครับแล้วก็ปั้นสุดเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการรับมือกับทีมพวกนี้นะครับแต่ถ้าถึงช่วงนั้นนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับให้ดูข่าวของการมาของยูโน่ร่างภูตก่อนนะครับจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าถ้าไม่มาก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากซีซั่นนี้ตัวละครตัวนี้ก็อาจจะเข้ามาติดๆก็ได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเรามีเพชรไม่พอเนี่ยก็อาจจะพลาดในการสุ่มยูโน่ให้ได้ 5 ดาว หรือว่าหาการ์ดให้ได้ 5 ดาวก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาด แล้วถ้าเราพูดถึงยูโน่ร่าง Spirit Dive นะครับหรือว่าร่างครึ่งภูตนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าน่าจะมาต่อจากตู้ของโนเอลแล้วก็ริวนะครับก็คือซีซั่นที่ 8 นะครับซึ่งถ้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ meta ปั่นป่วนอีกครั้งนะครับเพราะว่าตัวละครที่มาหลังจากยูโน่เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ยากนะครับโดยเฉพาะโนเอลเนี่ยถ้าเจอยูโน่เนี่ยก็เล่นยากเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะล้างพวกสถานะความเสียหายต่อเนื่องอย่างเผาไหม้ได้ก็จริงนะครับแต่ยูโน่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่โกง โดยเฉพาะถ้ายูโน่5ดาวแล้วก็การ์ด5ดาวนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โกงจัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ulti นะครับที่สามารถใบ้ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถ buff คงกระพันให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสถานะของพรแห่งลมด้วยนะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 10%นะครับในทุก turn นะครับก็คือยิ่งผ่าน turn ไปนานเท่าไหร่นะครับยูโน่ก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเรามีการ์ดด้วยนะครับก็จะบล็อก barrier ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับแถมยังมี skill ใบ้ด้วยนะครับก็เหมือนเป็นทั้งตัว debuff แล้วก็ตัว damage ในตัวเดียวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่โกงมากๆนะครับสมกับคำว่าตัว limited เลยนะครับเพราะว่าเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้ยังไงก็ไม่ควรพลาดนะครับ งั้นเราจะมาสรุปกันนะครับใน phase ที่2นะครับของตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากตู้ที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าตัวละครหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นการเลือกระหว่างสายหรือว่าสีนะครับหรือว่าทีมเฉพาะที่เราจะต้องการเล่นนะครับหรือว่าเราปั้นอยู่นะครับก็อาจจะไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวนะครับว่าจำเป็นจะต้องเลือกตัวไหนนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีจากทีมที่เราใช้อยู่นะครับอย่างเช่นทีมเขียวล้วนหรือว่าทีมฟ้าล้วนนะครับหรือว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะเล่นได้ดีทั้งแบบทีมผสมด้วยนะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะปั้นตัวอะไรหรือว่าทีมอะไรนั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่ที่ทีมแต่ละคนเลยแต่หลักๆนะครับสำหรับคนที่มีทรัพยากรจำกัดนะครับหรือว่าสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยยังไงเนี่ยตัวละครที่เราไม่ควรพลาดนะครับหลักๆ คือก็จะเป็นตัว limited นะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องวางแผนให้ดีนะครับในการที่จะเก็บตัวพวกนี้นะครับโดยเฉพาะการเก็บเศษอเนกประสงค์นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้กับตัวละครพวกนี้นะครับรวมไปจนถึงที่อัพหน้า skill นะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการประหยัดเพชรของเราอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้ ID ของเราเติบโตนะครับยังไงก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับสำหรับไทม์ไลน์ตัวละครในอนาคตนะครับตั้งแต่ซีซั่นที่ 6 ถึงซีซั่นที่ 8 นะครับซึ่งระยะเวลาของการเข้ามาของตัวละครนะครับก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับซึ่งยังไงเนี่ยก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ